สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปุณยนุช ปรีเปรม เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม แผนกวิชาวิศวกรรมโลจิสติกส์และการจัดการ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท Evergreen Shipping Agency Thailand ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการและพิธีการศุลกากร ประจำสำนักงานท่าเรือแหลมฉบังเทอร์มินอล บี สอง รายละเอียดงานคร่าวๆกันเลยก็คือการบริหารจัดการตู้คอนเทนเนอร์ทั้งขาเข้าและขาออก ที่เข้ามาในเขตท่าเรือแหลมฉบัง โดยจะต้องประสานงานกับผู้นำเข้าผู้ส่งออกท่าเทียบเรือและเจ้าหน้าที่ศุลกากร วันนี้จะมาขอแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนที่ยังเป็นนักศึกษาอยู่ สิ่งแรกเลยที่ทุกคนจะต้องมีเป็นพื้นฐานเลยตอนที่เข้าเรียนนะคะ ก็คือความตั้งใจ ตั้งใจเรียนในเนื้อหาวิชานั้นๆนะคะทำความเข้าใจในคาบเรียน และเทคนิคเล็กๆน้อยๆเลยก็คือ ทุกครั้งที่เข้าเรียนจะพยายามเลือกที่นั่งโซนด้านหน้า เป็นทริคอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้น และก่อนสอบนะคะ ก็จะมีการนัดรวมตัวกันกับเพื่อน เพื่อที่จะติวเนื้อหาข้อสอบนะคะ ทบทวนวิชาความรู้ที่เรียนไป มีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือการเลือกสถานที่ฝึกงาน อย่าคิดแค่ว่าฝึกให้จบตามหลักสูตร ถ้าเป็นไปได้อยากให้เลือกสถานที่ฝึกงานให้ตรงกับสาขามากที่สุด เพราะตรงนี้นะคะ ประสบการณ์ในการฝึกงาน สามารถเปิดโอกาสให้เราทำให้เราได้เปรียบในช่วงที่เราไปสมัครงาน ก็หวังว่าที่มาแชร์ในวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆทุกๆคนนะคะ ได้เก็บไปปฏิบัติแล้วก็ลองทำตามดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวต้อนรับน้องๆนักศึกษาทุกๆท่านที่ได้เข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ขอให้ทุกคนตั้งใจโอกาสดีๆกำลังรอพวกเราอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ